ดราม่าเกิดขึ้น หลังจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ได้เปิดใช้โซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดใหญ่ที่สุดในโลกที่เขื่อนสิรินธร
ครับ
นะครับ สื่อต่างชาติลงข่าวกันเกลียวกราวนะครับ แต่ว่าชาวโซเชียลไทยส่วนหนึ่งก็พยายามด้อยค่า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยว่าโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรขนาดกำลังผลิต 45 เมกะวัตต์ท่านผู้ชมดูสิฮะ สุดลูกหูลูกตานะฮะ นี่ฮะเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์แล้วครับตั้งแต่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำใหญ่สุดในโลก ใหญ่ขนาดไหนครับ 70 สนามฟุตบอล
โอ้โห
ดูสิฮะ 70 สนามฟุตบอลท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่ถ่ายสูงมากนะฮะ มีแผงโซลาร์เซลล์มากถึง 145,000 แผง แบ่งออกเป็น 7 ชุด บนพื้นผิวน้ำในเขื่อนนะครับ ไม่ถึง 1% ของพื้นที่อ่างเก็บน้ำทั้งหมด เลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์และทุ่นลอยน้ำเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ไม่ส่งผลกระทบกับระบบนิเวศใต้น้ำโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เขื่อนสิรินธรสามารถ